สวัสดีจ้า ไปเฮ็ดงานกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะไปก็ไปเฮ็ดงานอีกเนาะจ้า มื้อนี้ก็รถหลายคือเก่าจ้าอันนี้ก็คือได้ให้เห็นภาพเนาะจ้าเนาะรถหลาย มันเป็นคล้ายๆกับว่าเอ่อสุดสัปดาห์เนาะจ้า สุดสัปดาห์เพิ่นก็สิประมาณเดินทางกันข้ามไปเยอรมันเนาะเพราะว่าบ้านบ้านเอน่ะ จะอยู่เป็นเอ่อชายแดน เป็นชายแดนนะจ้าแต่ว่ามีทะเลกั้นเนาะเราก็จะมีท่าเรือใหญ่ ท่าเรือใหญ่ซึ่งเมื่อก่อนเอก็เฮ็ดงานอยู่บนเรือนั่นน่ะเนาะ ตอนนี้ก็คือเอ่อ มาเฮ็ดงานเป็นเขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นพนักงานชั่วคราวเนาะ ของเอ่อของอำเภอเฮ็ดงานอยู่เอ่อบ้านคนแก่เนาะตอนนี้เนาะ มาเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมื้อนี้เนาะจ้าจะมาคุยเรื่องเอ่อ ฝรั่งหลายใจเนาะจ้ะเนาะฝรั่งหลายใจ หลายใจแบบใดมาฟังเนาะจ้ะ ก็ก็บ่ได้มีตัวอย่างทางอื่นทางไกลเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเว้าเรื่องประวัติส่วนตัวเป็นเอ่อเป็นเรื่องเป็นเรื่องของเอโดยตรงนะจ๊ะบ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดบ่ได้เว้ากล่าวถึงไผนะจ๊ะเนาะเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นเรื่องของป้าเอกับลุงเนาะจ้ะเนาะโดยตรงเนาะจ้ะบ่ได้บ่ได้หมายถึงคนอื่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดเด้ออันนี้เป็นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องจริงเนาะจ้ะที่เอเอามาเล่าเป็นประสบการณ์นะจ้ะมาเว้าสู่ฟัง ระหว่างเอกับลุง คือว่าลุงอ่ะ เลาก็สิแบบว่าอยากทดลองกับหลายๆคนอยากอยู่กับหลายๆคนอยากมีแบบว่า อยากเลือก อยากอยากเป็นเอ่อเป็นเป็นคนเลือกจั่งซี้นะ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็อยู่นำกันล่ะล่ะอยู่กับเอล่ะล่ะอยู่อยู่นำกันเป็นอยู่กินนำกันนี่ล่ะพักอยู่นำกันโดนเติบล่ะเป็นเดือนเป็นหลายเดือนจั่งซี้นะแต่ว่าลุงอ่ะก็ยังมีแบบว่าใช้การแชตคุยกับสาวจั่งซี้แหมจ้าแชตคุยกับผู้สาวแล้วก็เอาผู้สาว เอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งนะจ๊ะเนาะซึ่งแบบว่าตอนนั้นก็คือ คือลุงอ่ะ คุยกับสาวอยู่กรุงเทพเอกับลุงพักนำกันอยู่พัทยานะจ๊ะพักนำกันเช่าอ่าบังกะโลอยู่พัทยาพักอยู่นำกัน แล้วบัดนี้ เพิ่นก็เอ่อแชตคุยกับสาวจ้ะตอนนั้นมันก็สิประมาณ Messenger เนาะ Messenger ก็ติ๊งต๊องติ๊งต๊องอิหยังดังในคอมพิวเตอร์เลาน่ะ เอบ่ได้สนใจเพราะเอบ่บ่ได้สนใจนะแบบว่าก็คืออยู่กินกันธรรมดาเนาะเอ่อช่วงนั้นเอก็อาจจะเฮ็ดงานด้วยซ้ำเอเฮ็ดงานอยู่ร้านพิซซามั้งน่าจะประมาณพิซซาร้านพิซซาอยู่ในพัทยา เอก็ไปเฮ็ดงานก็กลับบ้านปกติเนาะจ้ะเช้าไปเย็นกลับหยังซี้เนาะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแหน่บางมื้อเพิ่นก็ไปส่งไปรับแล้วแต่จั่งซี้เนาะถ้าเพิ่นสิใช้รถจั่งซี้เพิ่นก็ไปส่งไปรับ เพิ่นก็ลุงก็แชตคุยกับสาวเนาะค่ำมามื้อหนึ่งแต่งตัวหล่อค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็แต่งตัวหล่อเอก็จะนอนแล้วเพราะเอต้องตื่นตีสี่เนาะเอออกไปเฮ็ดงานตีห้าตื่นตีสี่เฮ็ดงานตีห้าเนาะเอต้องตื่นแต่เช้าเนาะบางมื้อก็ไปแต่เช้าน่ะนะร้านพิซซาบางเทื่อมันต้องไปจัดของเตรียมโต๊ะอิหยังจั่งซี้ล่ะเอก็จำได้ประมาณนี้ล่ะหกโมงหรือตีห้านี่เอต้องเข้างานประมาณเนี่ยเอก็ต้องนอนตะวันวันนี้เพิ่นก็แต่งตัวรอออกไปข้างนอก เอมารู้ทีหลังเพราะว่าเอแอบเบิ่งโทรศัพท์อันนี้ก็เป็นนิสัยที่บ่ดีเนาะจ้ะแต่ว่าตอนนั้นก็คืออารมณ์โมโหเนาะก็แอบเบิ่งโทรศัพท์ เห็นเพิ่นแชตคุยกับผู้สาวในเอ่อในข้อความเนาะว่าให้เธอมาฮอดพัทยาใต้แล้วฉันสิไปรับเธอ ก็บ่รู้ไปกันแบบใด แต่ลุงอ่ะอาจจะเอามอเตอร์ไซค์นี่ล่ะไปรับเขา หรือว่าไปรถสองแถว หรือมอเตอร์ไซค์เอจำบ่ได้ตอนนั้น แต่รู้ว่าเพิ่นไปกินข้าวนำกัน เพิ่นเอ่อเชิญเขามาจากกรุงเทพเนาะก็เสียค่าตั๋วเครื่องบินเอ้ยตั๋วตั๋วรถทัวร์ เอ่อแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาเขานำอะนะมามาคุยมาเบิงมาเบิงโตนี่ล่ะเอิ้นผู้หญิงมาเบิงโต <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแบบว่า ก็คือย้อนกลับไปมันก็ขำนะพี่น้องจ๋าย้อนกลับไปบางเทื่อน่ะ เอก็ยังได้แซวเราอยู่เด้ทุกมื้อนี้อยู่นำกันแล้วนะแต่งงานจดทะเบียนยังเรียบร้อยนะเอยังแซวเราอยู่เด้ผู้สาวเจ้านะไม่แย่นั่นน่ะที่มาจากกรุงเทพที่เจ้าให้เขามาน่ะ เขาเป็นผู้จังใดเพราะเอบ่รู้นะเอบ่เคยเห็นเขาสินะแต่ว่าตอนนั้นเอยังอยู่กับลุงเด้แต่ว่าลุงเราก็พยายามเหมือนกับพยายาม พยายามที่จะหาคนใหม่ๆพยายามที่จะคุยกันหลายๆคน แต่ว่าก็เฮาเราก็บ่ให้เฮาหนีเด้ แพงเฮาคือหยังนี่หมู่มาซูนเฮาก็บ่ได้หมู่มาล่ามาหยังสิเขามากอดล่าจั่งซี้เราก็ยากเราก็เครียดเราก็เหมือนกับว่าแบบว่า แบบว่าอารมณ์ประมาณว่าวัวสันหลังหวะประมาณนั้นนะ <laughs> นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็สิแบบว่า พยายามพยายามดอกคุยกับหลายคนบ่แม่นตั้งแต่พี่คนนั้นคนเดียวเด้หลายคน แต่ว่าที่เอจับได้คือมีคนเดียวนั่นล่ะที่แบบว่าเพิ่นเอ่อ เพิ่นมา เพิ่นมาเอ่อมากินข้าวแลงนำ แล้วเอก็เอก็สันนิษฐานว่าเราก็ให้เขากลับมื้อนั้นเลย บ่น่าจะเพราะว่าเราก็ไปประมาณสองชั่วโมงน่ะออกออกจากบ้านไปแล้วก็กลับเข้ามา ลุงอ่ะกลับเข้ามาโดยที่แบบว่า ก็คือแบบมันขำอ่ะพี่น้องมันแบบว่า เออจั่งซี้ก็ได้เนาะผู้ชายเนาะประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็คือเขาก็ เขาก็เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องมันก็คือในความรู้สึกเขามันบ่น่าเกลียดเนาะแต่ก็เฮานี่ติเฮาว่ามัน มันก็แบบว่าเหมือนกับเจ้าเอาข่อยไว้เฮ็ดอิหยังล่ะ ข่อยเป็นเหมือนในความรู้สึกเฮาก็ เอา I am ของตายบ่ประมาณนี้นะแม่นบ่พี่น้องจ๋าเนาะ แต่ว่าก็คืออารมณ์ตอนนั้นเอก็ ประมาณว่าโอ๊ยหน้าเจ้าก็บ่คือหน้าพ่อข่อยเด้ ก็ ก็ถ้ามันบ่แม่นโตเอ่อถ้ามันบ่แม่นอยู่กันบ่ได้อีหลีเดี๋ยวก็มีโอกาสได้เลิกได้ป๋าได้จากเองอะเนาะเฮาเอคิดแค่นั้นนะเอบ่ได้คิดเอ่อบ่ได้คิดหลายนะเพราะว่า เพิ่งอยู่นำกันถามว่า ได้ฮักได้แพงได้หยังบ่มันก็บ่ทันได้มีความฮักความแพงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งอยู่กินกันเนาะ แต่ว่าอารมณ์ก็ประมาณว่าก็อยากรู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังแค่นั้นล่ะ ก็เลยได้ไปแอบเบิ่งโทรศัพท์แอบเบิ่งตอนเลาอาบน้ำ ลุงลุงลุงเข้าห้องน้ำอาบน้ำเอก็ลอยโทรศัพท์มาเบิ่งสมัยตะกี้ มันบ่ได้มีแบบล็อกหน้าจออิหยังแบบนี้เนาะแม่นบ่พี่น้อง ก็แค่แบบว่ากดขึ้นมาก็เข้าไปเบิ่งข้อความโลดจั่งซี้นะ อันกะกะหมายถึงว่านิสัยบ่ดีดอกที่ไปแอบเบิ่งโทรศัพท์เขาเนาะ เพราะว่า เพราะว่าลุงเลาสิประมาณว่า เลาให้เกียรติมาก เลาให้เกียรติมากมากเลย กระเป๋าเงิน เอ่อ มือถือ พวกเนี่ย คอมพิวเตอร์หยังซี้ เลาสิบ่ละลาบละล้วง เลาสิบ่เปิด บ่ส่อง บ่ บ่จอบ บ่หยังของเราเดะ บ่เบิ่งเลย บางเทื่อแม้กระทั่งหัวหน้าโทรมา เราก็ว่าเจ้าคือบ่รับโทรศัพท์ให้แหน่ เอ้า เจ้าบ่ได้บอก ประมาณแบบ เราต้องบอกว่าถ้ามีโทรศัพท์เข้าอะรับให้แหน่ บางเทื่อเราอาจจะเข้าห้องน้ำ หรือว่าเราอาจจะเดินอยู่ในสวนจั่งซี้ ลุงเลาจะบ่รับให้ เลาจะบ่รับ เลาจะบ่เบิ่งให้เลย เลาถือว่าเป็นแบบว่าเรื่องส่วนตัวของเราอะ จนบางเทื่อแบบว่าอารมณ์เราแบบประมาณว่าต้องถือไปนำบ่โทรศัพท์อิหยังแบบเนี้ย เลาคือความให้เกียรติความน่ารักของเลามีหลายหลาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ เลาสิแบบว่าเจ้าชู้อยู่ช่วงนั้น ช่วงใหม่ใหม่ที่ว่าคบกันใหม่ใหม่อยู่นำกันใหม่ใหม่ คือว่าลุงอะยอมรับเลยว่าแบบว่า โอ๊ย แบบว่าเจ้าชู้มาก แต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้บ่มีแล้วล่ะ บ่มีแล้ว หลายปีแล้วจ้าที่บ่เป็นมาน่ะ คือหลายปีแล้ว เอ่อ ตั้งแต่ แต่ว่าเอก็คุยกับเลาอยู่เดะ ตอน เอ่อ ตอน เอ่อ ปีนั้นลุง เอจำบ่ได้ว่าลุงครบรอบจักปีดอก แต่ว่าเอก็คือแบบว่าเอถามลุงอะเนาะ เอถามลุง เอ่อ เอถามลุง ให้ลุง เอ่อ สามารถเอา เอาผู้สาวมานอนบ้านได้ เหมือนกับว่าเราก็คือเรา เอคิด เอคิดของเอเองเดะ เอบ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเดะ เอคิดของเอเองว่า ไปเที่ยวไปดื่มนำกันเนี่ย เห็นลุงมักมองเขาจั่งซี้ เราก็แบบ เอาแม้ถ้าเจ้ามีเงินเจ้าก็จ่ายเขากลับบ้านจั่งซี้นะ บ่ได้ประชดเดะพี่น้อง แต่ว่าประมาณว่าคือเราก็เป็นแค่ผู้หญิงอยู่ที่อยู่นำเพิ่นโดนซื่อซื่อเดะ เอบ่ได้ว่าเอเป็นเมียเลาเดะตอนนั้นน่ะ แต่ว่าตอนหลังจากที่จดทะเบียนไป เอบอกเลาว่า เอบอกเลาว่าถ้าหลังจากจดทะเบียนไป เจ้าบ่มีโอกาสได้ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ถ้าเออนุญาตคือนี่เป็นโอกาสของเจ้า แต่ว่าถ้าจดทะเบียน แต่งงานจดทะเบียนแล้ว เจ้าสิบ่มีสิทธิ์นั้นเลย เลาก็ยอมรับแต่โดยดีเดะ ก็คือก็โอเคนะ ในความรู้สึก มันคือ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างเอกับลุงสองคนจ้า บ่ได้เกี่ยวกับของ ก็บ่ได้เกี่ยวกับ เอ่อ คนอื่นเนาะ บุคคลอื่นเนาะ เอบ่ได้อ้างอิงหรือพาดพิงถึงไผเนาะ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างเอกับลุงเนาะ เอบ่ได้แบบว่าใจดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่าเอเห็นเขามองเห็น เอ่อ ลุงเหมือนกับลุงสนใจเขาจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขาสิมาอยู่นำเลาได้บ่ เขาบ่มาบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาก็ เขาก็ทำงาน เขาอาจจะแค่ต้องการแค่เงินจั่งซี้นะ เอบ่ได้คิดอิหยัง ก็คือเอก็เลยบอกลุงว่าถ้าเจ้าจะเอาก็คือก็เอากลับบ้านจั่งซี้นะ แต่เลาก็ปฏิเสธแล้ว เลาว่าเลา เลามีเมียแล้วเลาบ่เอาดอก เลาก็แค่มองซื่อซื่อจั่งซี้นะ มองข้างนอกแล้วก็ไปกินอยู่บ้านอิหยัง เลาสิเว้าประมาณนี้ล่ะจ้า ก็ขำขำเนาะ แต่ความน่ารักเลาก็หลายลุงน่ะ อันนี้คือมาเว้าสู่ฟังว่าเลาก็มีมุม มุมเล็กเล็กที่แบบว่าดื้อดื้อมึนมึนแบบผู้ชายก็มีอยู่คือกัน แต่ทุกมื้อนี้ก็คือถอดเล็บถอดเขี้ยวหมดแล้ว เพราะว่า อั่น เอ่อ เอตัด เอเป็นคนตัดเล็บให้ ตัดเขี้ยวตัดเล็บให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> ตอนนี้บ่มีแล้วจ้ะ เล็บเขี้ยวหายหมด อันมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้เนาะจ้ะ เห็นป้าเอใส่เสื้อกันหนาว มันเป็นฤดูร้อนนะจ้ะ แต่ว่าใส่เสื้อกันหนาวเนาะ ตอนนี้อากาศข้างนอก สิบแปด องศา สิบแปด องศาพี่น้องจ๋า มันก็หนาวเนาะ ก็ขึ้นรถมาปึ๊บก็มันหนาวก็เลยไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ก่อน ถ้าซั้นก็บ่ได้จ้า เพราะว่า อั่น เขาเอิ้นว่าหยัง อั่น เดี๋ยว เดี๋ยวสิบ่สำบายเนาะจ้ะ เพราะว่าในรถน่ะ ก็รถจอดอยู่ข้างนอกเนาะ หมด หมดคืนเนาะ อากาศในรถก็ยังเย็น เอก็เลยต้องไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ บ่อยากไข้บ่อยากป่วยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อากาศ อากาศเดนมาร์กสามฤดูเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หนาว มื้อวานหนาวแล้วก็ลมพร้อมเด้พี่น้อง ลมแรงพร้อมจ้า ลมนี่แบบว่าแรงมาก ลมแรงมาก ลมแรงหลาย โอ้ย มีความแบบว่า อยากขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะเนาะ ช่อง เอ่อ อีสานเดนมาร์ก เพิ่นให้ เอ่อ เพิ่นให้ของขวัญวันเกิดป้าเอมาเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ แนวเกาะโทรศัพท์ แขวนไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนลงรถเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดเนาะ เอาโชว์ไปแล้วรอบนึงแล้วเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าบัดนี้ก็คืออยากจะเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ให้ความแบบว่า อยากขอบคุณน้องเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ยังคิดฮอดเฮา เพิ่นว่าโอ๊ยพี่เอมันก็อยู่ตรงนั้น แต่ว่าไปเบิ่งบ่ทันได้ไปมีเวลาไปเบิ่งดอก แต่ว่าคิดว่าเบิ่งในอัน ในอัน เอ่อ หนังสือโฆษณาของเขาน่ะ คือมันล่ะบ่เป็นตาถูกใจปานใด เพราะว่าลองสั่งมาหลายโตแล้ว มัน มัน มันบ่ถูกใจเอปานใดนะ เอก็เลย บัดนี้เพิ่นว่าอันนี้ดี อันนี้ดี โอ๊ย อยากให้เห็นอากาศ พู้นน่ะ งามบ่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าจ้า บรรยากาศตอนเช้า พู้นล่ะเด้ เนาะ บรรยากาศตอนเช้าจ้า นี่ล่ะ เอก็ขับรถมาเฮ็ดงานเช้าๆจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้เข้าหมู่บ้านก็ขับได้ห้าสิบ เอก็ต้องผ่อนเนาะ อันนี้คือป้ายหมู่บ้าน ผ่อนรถลงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า คนขายบ้านก็หลายพี่น้องแถวนี้ เห็นประกาศขาย แต่ว่าประกาศบ่โดนดอกก็มีคนมาซื้อเดะ ดีดี ก็จะมีรถแบบ ถนนมันอยากแคบเนาะพี่น้องเนาะ ถนนประเทศอันนี้ <laughs> แต่อยากหัวถนนแคบ อันนี้ก็จะเป็นข้าวบาเล่ ข้าวบาเล่เนาะ ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วจ้า เป็นสีทองแล้วตอนนี้ เป็นทุ่งสีทองเนาะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้าบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ถ้าอากาศดีเนาะ แต่ว่า เอ่อ อยู่บ้านเอลมแห้งมาก อยู่นี่บ่ทันบ่ค่อยเห็นว่าต้นไม้ก็บ่ค่อยติงไหวปานใด ก็ลมอยู่นิดหน่อยเนาะจ้ะ ลมนิดนึง มื้อนี้เอขับรถออกมาก่อนหน่อยนึง เพราะว่ามันลมแห้งเนาะ เอก็บ่รู้ว่าจะขับได้ไวได้ช้าเนาะ ใครแน่ว่ารถบ่มีรถติดเนาะจ้ะ ออกมาก่อน เอ่อ ออกมาก่อนรถหน่อยนึง นี่แหละจ้าบ้านเพิ่นก็บ้านเมืองเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้องจ้า สำหรับ เอ่อ สำหรับช่องคำฟลายเนาะจ้ะ คำฝ้ายเนาะ คำฝ้าย เป็นบ่ ช่องคุณย่าน่ะ เพิ่นว่า คุณเออยากเห็นบรรยากาศตอนขับรถน่ะ บรรยากาศ นี่แหละจ้า คุณย่าจ้ากะ คุณย่าก็มาดูเอา นี่แหละจ้า บรรยากาศตอนเอขับรถตอนเช้าเนาะจ้าเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะจ๊ะ ก่อนหม่องเอจะเลี้ยวก็สิเป็นโบสถ์ เลี้ยวหม่องไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ๋า เลี้ยวไปเฮ็ดงาน มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้า นี่ล่ะบรรยากาศประเทศเดนมาร์ก ปั๊มน้ำมันเราก็ต้องเติมเองเด้อพี่น้อง เติมเองใส่บัตร เติมเอาจ้า ป้ายสีเหลืองนี่ก็คือให้ระวังเด็กน้อยเนาะจ้า ระวังเด็กน้อย อาจจะเล่นกันอยู่ถนนจั่งซี้นะ ตรงนี้ก็ขับบ่ได้บ่เกินสามสิบ เพราะเขาจะมี เนี่ย เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดอัน เขาเอิ้นหยังล่ะ แนวกั้นถนนให้เราขับได้บ่เร็วนะจ้ะ ลูกระนาดคือแม่นหยังเขาเจ้าเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ ลูกระนาด นี่แหละจ้า มาฮอดแล้วจ้าหม่องเฮ็ดงาน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามป้าเอนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเอไปโดนๆเด้อจ้าเด้อ ฝาก ฝากช่องน้อยๆของป้าเอนำ